วันนี้เราได้ขับคันนี้มาที่จังหวัดระยองนะครับ ตอนเช้ามี เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ วิ่งมา สองร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ แบตเหลือ สวัสดีครับ รอน AUTO iRON นะครับ รถด้านหน้าเราวันนี้ครับ นี่คือ MG S5 EV นะครับ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยเราเคยพาชมรอบคันกันไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเน้นในเรื่องของการใช้งานนะครับ ว่าตั้งแต่เราได้รับรถมาเนี่ยมีความรู้สึกไหนที่ประทับใจในรถคันนี้บ้าง รวมถึงเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันนะครับ ในเรื่องของระยะทาง feeling การขับขี่นะครับ เพราะวันนี้เราได้ขับคันนี้มาที่จังหวัดระยองนะครับ ก็ได้ดูในเรื่องของระยะทางการวิ่ง การชาร์จไฟด้วยกับตัวชาร์จไฟที่มีติดรถของ MG มาให้นะครับ ส่วนในรุ่นที่เรามาในวันนี้เนี่ยคือรุ่น X เป็นตัวกลางของ MG S5 คันนี้นะครับ โดยในตัวของ เอส ไฟว์ เนี่ยมันจะมีอยู่ สาม รุ่นด้วยกันนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยเขามีการปรับรุ่นย่อยใหม่เป็นรุ่น D plus นะครับ มาเป็นในตัวเริ่มต้น แล้วก็รุ่นด้านหน้าเราคือรุ่น X ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ขยับไปเป็นรุ่นท็อปเลย ซึ่งความน่าสนใจของรุ่น X ตัวนี้เนี่ยก็คือเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น สอง แบบด้วยกัน คือในรุ่น D plus แล้วก็รุ่น X ด้านหน้าเราเนี่ยจะได้แบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบ แอล เอฟ พี นะครับ ขนาด ห้าสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดเนี่ย สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ระยะทางการวิ่งที่เคลมเอาไว้เนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยสิบหก กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC นะครับ แต่ถ้าขยับไปเป็นในตัวท็อปเนี่ยเราจะได้แบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นเป็นลิเธียมไอออนแบบ เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ขนาดแบต หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาวตัวนั้นเนี่ยจะวิ่งได้ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลตามมาตรฐาน NEDC ซึ่งระหว่างรุ่น X แล้วก็รุ่น V นะครับ ออปชันทุกอย่างจะได้มาเหมือนกันหมด จะต่างแค่ตรงเรื่องของขนาดแบตเตอรี่เลย มันจะต่างแค่ระยะทางการวิ่งตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราได้ลองใช้งานมาเนี่ยเราชาร์จไฟเต็มนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาจากกรุงเทพเนี่ยเราลองวิ่งมาที่จังหวัดระยองเนี่ยเราเหลือแบตประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะทางจริงๆเนี่ยถ้าเราวิ่งจนแบตจะหมดเนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก สามร้อย กิโล รถคันนี้ก็น่าจะควรหาที่ชาร์จแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นจากระยะทางตรงนี้เลยเนี่ยถ้าใครจะวิ่งทางไกลใช้รถเยอะๆ คิดว่าเดินทางไกลบ่อยเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราดันไปในตัวท็อปได้เลยเนี่ยตัวนั้นน่ะน่าจะตอบโจทย์กว่า เพราะว่าเราจะได้เรื่องความแรงมากขึ้นด้วย ระยะทางที่มากขึ้นด้วย เพราะมันจะต่างกันในระดับ หนึ่งร้อย กิโลนะครับ ถามว่าในรุ่น X เนี่ยที่เราวิ่งมาเนี่ยแบตมันก็เหลือๆนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นระยะทางที่มีความจำกัดกว่า ก็คืออยู่ในระดับประมาณ สามร้อย กิโลนะครับ ซึ่งระยะทางประมาณเนี้ยถ้าเราวิ่งในระยะทางที่ไม่ไกลมาก มันก็อาจจะพอ แต่ถ้าเราไปไกลกว่านั้น มันก็ต้องมีการวางแผนเนี่ยที่มากขึ้น ในรุ่น V เนี่ยจะตอบโจทย์ตรงนั้นมากกว่า แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เดินทางไกลมาก มีระยะทางที่ค่อนข้างจะชัดเจน ผมว่ารุ่น X คันนี้ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่าออปชันฟังก์ชันเนี่ยมันได้มาเหมือนกับในตัวท็อปแล้ว ก็ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคันนะครับ หลังคาซันรูฟระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยมันได้มาเหมือนกันหมด และสิ่งที่ชอบคือล้อคันนี้ได้มาเป็นขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ และยางติดรถเนี่ยให้มาดีด้วยเป็นยางของ Bridgestone นะครับ และถามว่าในตัว เอส ไฟว์ เนี่ยรถเนี่ยมันตอบโจทย์และมันน่าสนใจในเวลานี้ยังไงนะครับ คือตอนนี้แน่นอนทุกคนเนี่ยสนใจเป็นรถแบบทรง crossover นะครับ ซึ่งคันนี้เป็นทรงแบบนั้น รถแบบนี้เนี่ยมันจะได้ในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยนะครับ เพราะว่าสเปซด้านหลังเนี่ยถ้าเราพับเบาะแถวสองลงมา รถซีดานเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องความสูงนะของท้ายรถที่มันจะมีข้อจำกัดตรงนี้ แต่พอเป็นรถ crossover เนี่ยเราสามารถใช้งานพื้นที่ตรงนี้ได้คุ้มค่ามากขึ้น รวมถึงพวกความสูงของตัวรถเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเดินทางได้มีความหลากหลายสามารถลุยได้มากขึ้นนะครับ และส่วนที่ชอบของภายในนะครับคือวัสดุมันจะเป็น soft เนี่ยค่อนข้างเยอะสัมผัสเนี่ยดูดีมาก ออกแบบมาได้สวยแล้วก็มีลวดลายคาร์บอนเนี่ยตัดตรงนี้ด้วยเล็กน้อยนะครับ แล้วก็layout การใช้งานเนี่ยใช้งานค่อนข้างจะง่ายเลย จะมีหน้าจอกลางอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีปุ่มแยกการใช้งานบางส่วนเนี่ยออกมาตรงนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มปรับลมแอร์ ปรับอุณหภูมิแอร์ ปรับเพลง เพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยแยกออกมาให้ มันจะใช้งานได้สะดวกมากขึ้น แล้วก็มีไฟฉุกเฉินอยู่บริเวณนี้นะครับ หน้าจอก็มี Android Auto Apple CarPlay นะครับ เชื่อมต่อได้ตามปกติเลย มีที่วางแก้วน้ำมาให้ สอง ใบ มี Wireless Charge แล้วก็มีตรงนี้ที่ชอบมาก มันจะเป็นเหมือนหลุมเก็บของเล็กๆน้อยๆ สามารถวางบัตรได้ วางกุญแจได้เนี่ยทำให้มันรู้สึกว่าเออใช้งานได้ง่ายเนี่ย มีกุญแจรถอย่างเงี้ยเราก็วางลงไปเลย จะได้ไม่รบกวนกันกับที่วางแก้วน้ำตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีหลุมเก็บของมาให้บริเวณนี้ พวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction ต่างๆนะ เนี่ยคือการใช้งานเนี่ยมันดูดี วัสดุสัมผัสต่างๆนะฮะและอีกหนึ่งจุดที่แตกต่างจากรุ่นท็อปเนี่ยคือในรุ่น X เนี่ยเบาะเนี่ยจะไม่มีการเจาะรูระบายอากาศนะครับ แต่ว่าในรุ่นท็อปเนี่ยจะมีการเจาะรูระบายอากาศมาให้ ก็ถือว่าฟังก์ชันออปชันเนี่ยต่างกันไม่เยอะเลย คือต่างกันเรื่องแบตเตอรี่นะครับระยะทางการวิ่งที่มันต่างกัน แต่ว่าที่เหลือเนี่ยเราได้มาเหมือนกันหมดเลยนะครับ และนี่ก็เป็นไฮไลท์ภายนอกภายในคร่าวๆนะครับที่รู้สึกว่าประทับใจในตัวของ เอส ไฟว์ คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าการขับขี่จะดีขนาดไหนนะครับสำหรับตัว เอส ไฟว์ ev คันนี้ครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับกรุงเทพกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการขับขี่ของ เอส ไฟว์ คันนี้จะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าในช่วงที่เราอยู่ระยองเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้ที่ชาร์จเนี่ยตามปั๊มเลยนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยเขามีตัวชาร์จเนี่ยติดมาให้ความแรงเนี่ยสองกิโลวัตต์ ตัวนี้ช่วยได้เยอะนะครับ เสียบชาร์จไฟบ้านได้เลย ซึ่งเราลองเสียบไว้เนี่ยประมาณ สิบ ชั่วโมง เราก็ได้แบตมาเนี่ยคืนละประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เท่ากับว่าเราวิ่งมาเนี่ยที่ผมบอกไปตอนแรกว่าเราชาร์จแบตมาเต็ม วิ่งมาถึงระยองเนี่ยสองร้อยโล เราเหลือแบตประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เสียบชาร์จไว้ตื่นเช้ามาเนี่ยก็มีแบตประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเพียงพอแล้วกับการที่จะใช้งานเที่ยวอีกสักหนึ่งวันแล้วกลับบ้านมาเนี่ยเราก็มาเสียบชาร์จอีกทีหนึ่งตัวชาร์จตัวนี้นี่ช่วยได้เยอะจริงๆนะเมื่อคืนเนี่ยเราก็เสียบชาร์จไว้อีกเหมือนกันก่อนที่จะออกมาเนี่ยก่อนออกมาเรามีแบตอยู่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เดี๋ยวไปดูว่าเราขับไปถึงกรุงเทพแบตจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลอง test กันดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้วิ่งมาได้สักครึ่งทางแล้วเหลือประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะครับแบตที่หน้าจอเนี่ยจาก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ น่ะเหลือ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งที่หน้าจอขึ้นว่าจะวิ่งได้อีกสองร้อยแปดกิโลก็ถ้าระยะทางประมาณเนี้ยขับสองร้อยโลสามร้อยโลแบตตัวเนี้ยก็จะเพียงพอกับระยะทางอยู่แต่ก็ที่ผมบอกไปแหละว่าใครอยากได้ระยะทางที่มันเพิ่มขึ้นมาอีกเผื่อเหลือเผื่อขาดหน่อยก็ขยับไปเป็นตัวท็อปนะฮะจะได้วิ่งในระดับสี่ร้อยกิโลเมตรขึ้นไปได้แล้วก็ถ้าพูดถึงการขับขี่นิดนึงต้องบอกว่าต้องขอชมอีกแล้วกับรถ mg หลังๆมาขับรถ mg นี่ เซตการขับขี่มาได้ดีเกือบทุกรุ่นเลยในตัวนี้เนี่ยมีอัตราเร่งที่ค่อนข้างจะ smooth แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยดีมากด้วยคันนี้นะครับช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยจะเป็น MacPherson Strut นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นช่วงล่าง ไฟว์ Link มีการขับขี่ที่นุ่มนวลเลยทั้ง handling ทั้งช่วงล่างอัตราเร่งที่มีความ smooth นะครับคันนี้ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยแปดวินาทีเวลาเราเหยียบเนี่ยอาการของรถเนี่ยมันจะขึ้นแบบเนียนๆจะไม่มีอาการของหลังติดเบาะเลยทั้งในช่วงเติมคันเร่งแล้วก็ในช่วงที่เราเนี่ยถอนคันเร่งขึ้นมาตอนนี้เราขับที่ความเร็วประมาณเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะผมจะลองเติมอัตราเร่งให้ดู ขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยกว่าร้อยห้า ร้อยสิบ เบรกก็ดีนะครับคันนี้เบรกนุ่มนวลไม่ปวดหัวเลยขับคันนี้ เนียนมากเดี๋ยวผมจะรอจังหวะออกขวาครับแล้วเติมคันเร่งให้ดูอีกทีหนึ่งจากความเร็วช่วงประมาณสักแปดสิบถ้าเราชูดขึ้นไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยจะมีความ smooth ขนาดไหนนะฮะการเก็บเสียงอะไรต่างๆก็ดีนะครับคันนี้ตอนนี้เราอยู่ในโหมด normal นะครับเราใช้โหมดนี้เป็นหลักเลยอ่ะ เนี่ย อัตราเร่งเนียนมากความเร็วช่วงประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยการเก็บเสียงดีอยู่เลยเสียงลมเนี่ยจะมีเข้ามารบกวนเนี่ยก็ในความเร็วเกือบเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเนี่ยอ่ะผมเติมขึ้นไปเนี่ยตอนนี้หนึ่งร้อยสิบแล้ว เนี่ย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปดอ่ะการเก็บเสียงยังดีอยู่เลยทำออกมาได้ดีมากอันนี้ผมยอมจริงๆนะครับการขับขี่ในตัวนี้คันนี้ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยขับขี่สนุกถ้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยจะมีเข้ามารบกวนแบบเบาๆแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะครับขับดีจริงอันนี้ต้องยอมนะฮะเพราะว่าที่เราเคยขับตัว เอ็ม จี สาม Hybrid Plus ไปเนี่ยตัวนั้นก็ขับดีเป็นรถเล็ก แต่ว่าขับสนุกอัตราเร่งดี เอ็ม จี โฟร์ นี่ก็ขับดีคันนี้มันต้องขับดีอยู่แล้วแหละเพราะ เอ็ม จี โฟร์ มันขับดีคันนี้มันแพลตฟอร์มเดียวกันฮะกับตัว เอ็ม จี โฟร์ โหมดการขับขี่เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับเพราะมีให้เยอะอยู่เหมือนกันก็จะสามารถใช้งานได้แต่เราต้องเปลี่ยนที่หน้าจอนะ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมลองเข้าไป จะย้ายไปที่โหมดสปอร์ตบ้าง เพราะว่ารถคันนี้ก็จะมีโหมดการขับขี่ที่เป็นนุ่มนวล ปกติสปอร์ตมีโหมดหิมะ แล้วก็ตั้งค่าเองได้ด้วย ลองมาที่โหมดสปอร์ตนะฮะตอนนี้กลับมาที่ความเร็วประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดี๋ยวลองเติมอัตราเร่งนะฮะ โหมดสปอร์ตกระชากขึ้นเลยนะ เห็นไหม ร้อยยี่สิบแล้ว เร็วกว่าโหมด normal เยอะเลยถ้าเป็นโหมดสปอร์ต แต่มันไม่ได้แบบกระชากจนปวดหัวอะผมชอบตรงนี้ คือคันนี้มันเนียนมาก เร่งขึ้นแบบเนียนๆ เน้นนุ่มๆ ขับสบาย มีความกระชับด้วย เป็นรถหนึ่งคันที่ให้การขับขี่ เรียกได้ว่า เก้า เต็ม สิบ เลยก็ได้คันนี้ ติดไว้แค่นิดเดียวเพราะว่าในช่วงความเร็วต่ำเนี่ย ด้านหลังมันก็จะมีอาการดีดๆบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าที่เหลือเนี่ยถือว่า โอเคมาก แล้วเราเทียบกับราคาที่ได้มาเนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ดีมากคันนี้ ประทับใจในการขับขี่มากจริงๆรถมันขับง่ายนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยมันก็ดีเนี่ย แน่นนะฮะ เติมคันเร่งนะฮะโหมดสปอร์ต จี๊ดจ๊าดมาก ขับดีจริงอะไรจริงนะฮะอันนี้ อ่ะเรามาที่โหมดนุ่มนวลบ้าง ก็จะเป็นโหมดที่สบายที่สุดละในรถคันนี้ แต่มันก็วิ่งทุกโหมดนะฮะ ไม่ว่าจะใช้โหมดการขับขี่ไหนก็ตาม แค่จะมีความกระชากที่แตกต่างกันสักเล็กน้อย ในแต่ละโหมดการขับขี่นะฮะ ผมลองลดความเร็วมานะฮะ แล้วก็เติมขึ้นไป อาการกระชากจะไม่ค่อยมีแล้ว ขึ้นแบบนุ่มๆเนียนๆนะฮะตัวนี้กลับมาที่โหมดปกติ ก็จะเป็นโหมดที่เราใช้เยอะที่สุด มีความไหลลื่นนะฮะ ไม่ต้องสปอร์ตมาก เพราะถ้าโหมดสปอร์ตเนี่ย เราจะวิ่งระยะทางได้น้อยลงอีกนะ ระยะทางมันจะบอกที่หน้าจออยู่แล้ว ถ้าเราตั้งเป็นโหมดปกติจะวิ่งได้อีกเท่าไหร่ ตั้งเป็นโหมดสปอร์ตจะวิ่งได้อีกเท่าไหร่อ่ะมันจะบอกหมด แต่พอโหมดสปอร์ตเนี่ยมันจะวิ่งได้น้อยลง เนี่ยตอนนี้เราอยู่บนมอเตอร์เวย์เนี่ยความเร็ว ร้อยสิบ ร้อยสิบห้า เนี่ยคือขับนิ่งขับเนียนมาก ให้ความมั่นใจในการขี่มาก การเก็บเสียงอะไรก็ดี เนี่ยสามารถไปได้เรื่อยๆเลย แล้วรถเนี่ยมันตอบโจทย์ด้วยความที่มันเป็นแบบ crossover ด้วยเรื่องพื้นที่ของแถวสองได้ลองนั่งมาแล้วก็ดีเหมือนกัน มีที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับ แล้วก็มีแอร์แถวสองมาให้ด้วย พื้นที่เก็บสัมภาระก็โอเค ถ้าใครไม่มีคนนั่งแถวสองอยากจะพับลงมาแบบ หกสิบ สี่สิบ ขนของชิ้นใหญ่ๆหน่อยก็จะทำได้เหมือนกัน วิ่งความเร็วร้อย ร้อยสิบนะฮะวิ่งกันมาเรื่อยๆเนี่ยสบายๆเลย เราใช้ความเร็วเนี่ยประมาณช่วงนี้แหละ ช่วง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยวิ่งกันมา แบตเนี่ยพอ ก็วิ่งได้ประมาณ สามร้อย กิโลนี่แหละ ถ้าเป็นรุ่น V เนี่ยเคลมมา ห้าร้อยห้าสิบ แบต หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาว ตัวนั้นเนี่ยก็อาจจะได้สัก สี่ร้อยห้าสิบ นะ ใครเท้าเบาๆ วิ่งกันเร็วๆหน่อย สี่ร้อย กิโลก็ยังทำได้ ระยะทางก็จะยืดหยุ่นมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ รุ่น X กับรุ่น V เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจ เพราะว่าออปชันเนี่ยได้มาจัดเต็มแล้ว แต่ถ้าใครอยากได้ระยะทางก็ไปในตัวท็อป แต่ถ้าคิดว่าเอออยากประหยัด budget ลงมา มี budget ไม่ถึง และระยะทางประมาณเนี้ย มันพอในรุ่น X เนี่ยที่เคลมมา สี่ร้อยสิบหก เนี่ย ถ้าคิดว่ามันวางแผนได้ มันพอดีแล้วมัน save เงินเราลงมาได้ รุ่น X ก็ได้เหมือนกัน ใช้งานในเมืองวันหนึ่งสามสิบ โล ห้าสิบ โล กลับมาชาร์จไฟบ้านทุกวันทำได้อยู่แล้ว เสียบปลั๊กตัวนี้ก็ได้ ไม่ต้องติด wall charge ก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าถึงปลายทางแล้วแบตจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ถึงกรุงเทพเรียบร้อยนะครับ มาดูว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์กันนะครับ ตอนเช้ามี เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ วิ่งมา สองร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ แบตเหลือ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่หน้าจอเนี่ยขึ้นว่าวิ่งได้อีก เก้าสิบแปด กิโล เหลือไม่เยอะมาก เพราะว่าวันนี้วิ่งมาค่อนข้างจะเร็วนะครับ ความเร็วเนี่ยจะแช่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เรื่อยๆนะครับบนทางด่วน เพราะว่าช่วงขาเข้ากรุงเทพเนี่ยทางค่อนข้างจะโล่งนะครับ เพราะฉะนั้นแบตก็จะเหลือประมาณนี้ แต่ว่าขาไปเนี่ยเราใช้ความเร็วที่น้อยกว่านี้ มี หนึ่งร้อย กิโลเมตรเนี่ยเรื่อยๆนะครับ บางทีก็ เก้าสิบ ก็จะได้ระยะทางที่ไกลกว่า เพราะตอนนั้นเนี่ยถึงระยองแบตเหลือ สี่สิบเอ็ด นะครับ พอใช้ความเร็ว แบตก็เหลือน้อยลงมานิดนึงนะครับ แต่ว่าแบตเนี่ยตอนเริ่มเนี่ยมันน้อยกว่าตอนขาไป สามเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมบวกให้เนี่ยก็คือเหลือ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือกินไฟขึ้นมาเล็กน้อยแหละ วิ่งจริงๆ ใครเท้าหนักเนี่ยอาจจะได้ สองร้อย กว่ากิโลนะครับ ใครขับเรื่อยๆก็ได้ประมาณ สามร้อย นิดๆ ก็จะประมาณนี้ โดยรวมถือว่าเป็นรถที่ดีแล้วก็น่าสนใจเลยนะครับสำหรับ เอส ไฟว์ คันนี้ เพราะว่าด้วยเรื่องของไซส์ตัวรถ การขับขี่ แล้วก็ช่วงราคาด้วยที่ทำออกมาได้ดี อีกอย่างหนึ่งคันนี้คือมี Lifetime Warranty แบตเตอรี่ด้วยนะครับ ก็น่าสนใจมากในความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยคันนี้รู้สึกเป็นรถที่ทำออกมาได้ดีมากๆหนึ่งคันนะครับ ก็ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับ ที่จะมารีวิวให้ดูกันในวันนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ